นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระ หะโต สัมมา สัมมาพุ ทธัสสะ นะมะโทรัตนตยัสสะนมจอมธรรมบิวาทข้าขอนมน้อมไหวพระคุณแก้วหน่วยสามนะเอกคุณพระสงฆ์นั้น นะ พวงแก้วแม่มันดา เจริญพร คุณโยมเจ้าภาพท่านผู้นั่งโอดอกซอสอ ชาญมหาไกรสีเด้อพี่น้องสิพาไปนั่งรถมาทำดอกวันนี้ โปรดเอียงหูมาดังพี่ อย่าทำใจให้ว่าวนให้ทำใจอย่าได้เครื่องโคนเงียบเงียบหน่อยหูหน่อยคอยฟัง นะจางว่าในมือนี้เจ้าภาพทานนะอยากฟังเวสสันดรชาดกจันสิบรรยายโยกเทศนาจะสอนนะเป็นคำก่อนอีสานแดกกระแสเสียงสันเสกฝากเป็นเอกลักษณ์ไว้ผู้ฟังใดว่าไตรตรองนะ จะเลินพรพ่อแม่สาธุชนเอิง ฟังเอาเถิดสิเกิดผลประโยชน์มีดอกคุณเพิ่มมาทานสะพรได้กันเริ่มประเดิมมาให้มันมวนสิบสามกันทวนทวนจึงย่อมวนดอกภาคเสียง พันคาถาน้องตลอดเคียง ในส่วนสิบสามกันสมบูรณ์แบบเทศนา อาตมาสิไขก่อนเล่นละครโยนอมสาธุชนผู้มารอมสดับเสียงผู้สู่ทานบรรณาการฟังต่อ ในฟังทน ต่อ นิทาน โอ้ย เอ้ยเอ้ย เด้อ ปุ้ง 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 ตั้งแต่เทศมาบ่เห็นตีของจักเถื่ออยู่เนาะ
ยกไปไว้ใกล้ๆคนพุ่นอ่าเออยกไปไว้หมองใกล้ๆพุ่นจะบ่ได้ลบไปลบมาเอ
เออ เออเออ
อ
อาธรรมิกถาวโรกาสบัดนี้ อาตมาภาพได้รับแล้วซึ่งหน้าที่ของพราหมณ์พฤกษาจารย์ทั้งแปดชาวเมืองกะลึงจะได้ดำเนินหน้าที่ของตนสืบต่อไปโดยมีเนื้อในใจความว่าสัพเพนักขลาบัดนี้จะกล่าวถึงกรุงเขตข่ายกำไฟเมืองกะลึง ตกมาถึงหายนะได้ถูกทนพอฝนแรงเกิดกันดานแห่งฝนแรงได้แห่งไง ได้เจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดวันปลายตั้งแต่มันแห้งแล้งอยู่หันบ่มีพ่อดอกหาฝนไฟวิพัดพัดพ่อคนตายถิ่มกะส่วนหลายแม่ใหญ่เอ้ยบ้านเมืองผู้ขามาคือแห้งคือแล้งแท้ บ่มีน้ำบ่มีในอึดอยากแนวอยู่แนวกินแม้แต่ฝ่ายก็บ่เกิดแม่ใหญ่เอ้ยเมื่อนี้จึงเดินทางมาถึงของเมือง สันติสุขศรีพี่นี่ล่ะว่าสิว่าหวังเพิงโพธิญาณพระองค์เวสสันดร นะ ขอถวายบังคมพระพุทธเจ้าข้าฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้านี่ลูกแต่ดาวเขตทินเมืองกะลึงฝนบ่ตกมาถึงได้เจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดวันเจ็ดวินาทีเจ็ดยังยับเจ็บเจ็บขอพระองค์โปรดเมตตากรุณาอนุเคราะห์พวกผู้ขาชาวเมืองกะลึงแม่ทอนพระพุทธเจ้าค่ะ
จะกล่าวถึงพงเพศเวสสันดรทั้งบังออนมัทรีศรีสมรพร้อมกันหาชาลีลูกอุทรนั่งกุญชรออกโรงทานเป็นประจำในขณะที่กำลังบริจาคทานอยู่นั้นก็แลทัศนาการเห็นอัฏฐพามนาจารย์ทั้งแปดเข้ามาสู่ที่ไกลนึกแปลกใจจึงออกเอ่ยเผยวาจาออกไปว่านี่ล่ะพอพามเอ้ยแม่นพวกเจ้าพากันลูกแต่ดาวเขตถิ่นทางใดใจประสงค์อย่างน้อจังด่วนมาทางพีแม่นพากันมานี่มาตั้งแต่บ้านใดเมืองใดน้อพ่อใหญ่พาม
โดยพระพุทธเจ้าข้าพวกผู้ขาดันมาแต่เมืองกะลึงเดี๋ยวนี้พญาบาลผ่านเมืองเพิ่นใส่ผู้ขาทั้งแปดผู้แปดคนพระมนาจารย์ทั้งแปดถือศีลแปดภาวนาศีลห้าถือศีลแปดภาวนาศีลสิบนี่ล่ะให้มาขอสร้างตัวมงคลตัวประเสริฐจากองค์พงเพศเวสสันดรยกกษาก็เลือแล้วว่าพระองค์นั้นมีปัจจยนาคนาเคนเนื้อตัวเผือกง่านินข้าเป็นขีดไปภายทางใดฝนสีลางฝนสีเททางให้ขันเมืองบ้านใดซุ่มเลิงว่าพุทธเจ้าค่ะ
เอาล่ะพ่อใหญ่พามเอ้ยเออขั้นบ้านเมืองของเจ้ามันเกิดแห่งเกิดแรงแม่นได้พากันเฮ็ดเบิ่งแล้วไปเสิงนั่งดงนั่งแมวเอาบุญบังไฟถวยฝ่าถวยแถนเฮ็ดแล้วไปสวดพระคาถาปากอเฮ็ดแล้วไปพ่อใหญ่พาม
โดยพระพุทธเจ้าค่ะสิ่งที่พระองค์ว่ามาทั้งหมดทั้งปวงบ่ว่าจะเปินเสื่องนั่งของห้องนั่งแมวเอาบุญบังไฟถวยฝ่าถวยแสนผู้ขากะเฮ็ดเบิ่งเบิดละล่ะผ้าเฮ็ดเช่าเมืองเช่าบ้านเฮ็ดเบิ่งเบิดละล่ะพุทธขารักษาศีลตลอดเดือนก็เลื่อยแล้วบ่มีฝนมาตกห้ามแล้วแนวอึดกับบ่อึดอยากกับบ่มีพระพุทธเจ้าค่ะมีแต่แนวอึดอึดอยากอยากพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาล่ะพ่อใหญ่พามเอ้ยคันมันเป็นคือเว้าเฮาบ่ว่าแนวใดก่อนสิท่านสร้างก็ขอให้พวกท่านนั้นพันละนาความอ่าขอให้ท่านทำความคุ้นเคยกับสร้างของเฮาซะก่อนแล้วก็พันละนาความแห้งความแล้งให้ทำความหูจักกับสร้างเฮานะพ่อใหญ่พามเพราะว่าสร้างเฮานี่เป็นสร้างเลี้ยงยากแน่จักหน่อยหญ้าเขียวๆมันก็บ่อยาก
โอ้ โอ้
แดงๆก็ดมๆแน่กินแน่ขั้นสีม่วงๆแหล่ๆแซ่บหลายได้อพ่อใหญ่พาม
โอ้ ปฏิโต มาคือสีเรื่องยากคักแต่สร้างพงพงเพศเวสสันดรนี่หญ้าแดงก็บ่กินหญ้าเขียวก็บ่แดกว่าซั่น
เออ
ที่ยายากินได้หญ้าอันนี้บ่
สีมนมนเออ
สีมนมนบ่พระพุทธเจ้าค่ะ
จังสั่นล่ะล่อง
ปฏิโตผู้ขาเอาเมื่อนี่ก็สิบ่ทุกข์ยากหายกว่าเก่าบ่นอว่านี่นอ
นั่นล่ะจังว่าให้ทำความคุ้นเคยกับมันเบิ่งซะก่อนพ่อใหญ่พาม
เอาล่ะพระพุทธเจ้าค่ะผู้ขาสิพรรณนาความแห่งความแรงของชาวเมืองกะลึงถ้าหากพระองค์เมตตาสงสารกับพระราชทานโลดเด้อถ้าฟังแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
อ้าวลองเว้ามาเบิ่งพ่อใหญ่พาม
สงสารข่อยในเด้อแม่ใหญ่ พอพญาเพิ่นสั่งมาอยู่สามอย่างแม่ใหญ่เอ้ยความกบเพิ่นบอกว่าให้มาขอฝ่ายความไปปลายเพิ่นว่าอยากให้มาขอมืองอบักมือโกงคือสร้างองค์เพศเวสสันดรความสุดท้ายเพิ่นว่าจะสี่ได้แม่ใหญ่ผู้นั่งฟังเทศขอผู้ละสิบผู้ละหาน้ำเจ้าแม่กะโยมซะเด้ เอาเอามาละบ่คือเป็นตาใดไว้แท้ ฟังเด้อแม่เด้อความแห้งความแรงชาวเมืองกะลึงมันเป็นจังไดมาขอฝ่ายขอผ่าขอแพร่สันนี่เดี๋ยวนี้มันอึดผ่าอึดแพร่ฝ่ายบ่เกิดสันนี่เดี๋ยวนี้ นี่ พามปรึกษาจารย์ทั้งแปดก้มกราบไหว้องค์เจ้า เท่าทุลี บัดนี้ผู้ข้าจากพันละนาเรือเอิงเมืองกาลึงนั่นแห่งไงตั้งแต่ปลาไหลอยู่ใต้น้ำตมพื้นกะเล่าตาย พวงหมูกบเขียดบัดแห้งไห้บ่มีเหี่ยวสีงำไงเกิดเป็นไฟควันขวบโมละออกดอกควันโก เขียนแต่ดินจนศพมุมข้างเป๋ห้องบ่ออกห้องบ่ออก บ่ออกเอฟมีพองของทาแต่ห้าฝนนะฝูงไก่แก่น้อไก่โจรเริ่มแก้มเข้าสารฝูงหมูโคเริ่มคานอูกระทางบ่มีน้ำบาดแต่หำมาให้ พ่อเลี้ยงไก่ก็ไงแน่แปลว่าได้อาบน้ำกันมาเล่นแม่นรวมเลี้ยง เมื่อหนึ่งนั้นแม่ใหญ่เครือกินมาเข่งเล่าแขนจนว่าหลังเล่าแอนนะบ่มีน้ำสีรองพ่อใหญ่ทองกำกำปั้นเยงเยตีเขาแม่นพาลางนะ แม่ใหญ่เครือยังก็โคตรจังกลางห้องว่าเสียงบิ่งและเสียงเข่ง ห้องว่าแอนเอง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  แขนบาเข่งแขนตัวใดก็ได้แต่ลามบ่มีน้ำได้แต่ตี พ่อใหญ่สีเพื่อพาหาปูว่าสีเหี่ยวเบ่งจนน้ำบิดเบี้ยวเบี้ยวบ่มีแล้วเหี่ยวสิไหล เบิดเป็นได้มาเข่งเล่าลงเองจนว่าเหงื่อเย็งตายได้เศร้าลงจมทอง แม่ใหญ่เครือเห็นมาเก่งเข้านั้นลาพ่อปานไก่น้อยเห็นกาดินดอนเกินแห่งแรงดันดานี้หน่วยกวยโรกชานกะใบเหลืองนาเฟืองกลายเป็นนาดอนส่วนมอนกลายเป็นองค์ หมู งกานีดาว วงมัวที่ไหนให้หาไว้อยู่บนวอน พวงมุกบเขียนวันยังให้อยู่จนจนนะคนก็อกันเขาชินกันได้ญาติแย่งได้เจ็ดปีเจ็ดเดือนแต่มันแรงอยู่หันบ่มีพอดอกหาฝน นะ คนไงเองน้อทุกยากร้อนเอิดอยากกันแนวกินรักษาสิ้นหมดวันตลอดเดือนกันเลยแล้ว ฝนบ่ตกมาแล้ว เปิดแนวสิกิตอง พามทั้งแปดจึงได้คิดฉลาดพ่อองค์ลำวานอนตามนะสาวพระเวทนา อยู่กำกับแก้วกัวป่าเส ใส มีปัจจัยนาเคนเพื่อเขาเราคนยอง การเป็นขี้ไปห้องทางใดฝนสิลังได้ทำงานวันกามีนาวาสาเนื้อ นะจ้างว่าเมื่อเสืบมือข้ามร่วงบ่ทันโดนพามตั้งแปดคนเพื่อประสงค์ก่อสร้างเจิงในน้ำน้ำดันหมดวันยังคำมาพ่อองค์จอมธรรมกำลังเกินขี้สาง พามเท่า เสียงก้าวขอนั่นละนาง พระองค์ เนื้อ เนื้อ จังสี่ละพอพระองค์เอ้ยความแห่งความแรงของชาวเมืองกระลึงดังภูขาพรรณนาสู่ฟังนี่ละพุทธเจ้าค่ะ ว่าจังไดแม่ เอาเดี๋ยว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 
เงินนี่ละ
เอาสู่ผู้สู่คนตัวเนาะใส่ทุกธรรมาสตัว
ใส่ใส่ก็สิเอาที่หลัง
เอาที่หลังบ่เออแล้วแต่สั่น
จ้า ผู้ขาจะเอาที่หลังดอกเบิดมือละมื้อนี้
เอาก็วางจังสั่นเนาะ
ว่าก็เทศว่าเศร้าก็จะหาให้เบิดมือตัว ผู้บ่อยู่ดอกผู้ขา
นึกว่าสิเอาไปทุกอันเนาะ
โอ้ก็สิหาบ่ให้เสียละ
อ้าวจังสั่นละ อ้าว องค์พงเพศเวสสันดรเอ้ยพระพุทธเจ้าค่ะบ้านเมืองผู้ขามันแห้งมันแล้งคือดังผู้ขาพระลนาสู่ฟังจังสั่นละพระพุทธเจ้าค่ะ
เวสสันดรฟังสุนทรของพราหมณ์กล่าว ฟังเรื่องราว เล่ามาน่าสงสาร อดไม่ได้ตั้งใจจะทำทาน หวังนิพพานชาติหน้า จึงว่า ก่อน บัดนี้ โพธิสัตว์เจ้า ดีพระไทยสอยซื่นคืนคำพามกะบ่ได้สิย่อสร้างขันพอไทยพองแผ่วขันท่านแล้วสิเนียววอน ลาวาสาธุ สาธุสาธุเด้อข้าขอ วอนวานวาย อินตาให้ลิงลำเทวดาทุกกรรมขอเชิญท่านได้ลำเนียงลำที่พระโสดทรงแจ้งแยงทรงโลกาข้าขอวันทนานบกราบลงต่อสามครั้งลา กับทั้งจอมใจ เจ้าองค์อินทาเทวราชนะขอประกาศให้หัวพระองค์เจ้าให้ลาฟัง นะในมือนี้ข้าสิได้แต่งตั้งท่านทอดตัวมงคล นะให้คนจนพามนา ผู้ก้าวจะวอนวาย นะทานด้วยใจใส่เหลื่อมนะทานด้วยใจใส่เหลื่อมเทียมพระจันทร์บ่เหลืองลาเกิดไปในชาติหน้าขอให้ได้พานิพพานละโพธิญาณดวงแก้วแนวคุณอันประเสริฐขอให้เกิดแก่ข้าสมดามดัง มโน นะอย่าได้งูลงไต โลกาโลกลุ่มให้มีบุญก่อกุมกวมกำอยู่บ่เศร้า ละพ่อได้เอาสัตว์ความนี้ละพันมุมฟังขอให้สุขสมหวังนะพานิพพานที่ตั้งไว้ ม้วนพร้อมผู้สู่แนว นะด้วยขาทานสร้างแก้วขอให้เกิดใจยานนะข้ามสงสารกระแสชุนบอกเกี่ยววนมาไกล ละท่านนาไม่เก้านี้ให้มีบุญโดยดังนะยิทธิตังปัตติตังตุมหังสิ่งที่นึกอยากได้ให้ไหลทอนวลังโฮมนะพ่อเมื่อพาหำแล้วใบเอาน้ำเต้าแก้วโยดยาดลงมือพามขอให้คือคำจา สู่อันวันนี้ละละทรณีนางลาเทพาให้หลิงลำกับทั้งกุดนาบน้ำให้จำไว้สัวพระองค์นะ บัดนี้ปวงลงแล้วแนวใดบ่ได้ว่านะทางตัวพิมพ์และสันตาพามมานาลาบแล้วให้ไปทอนอย่าอยู่ นาน นะพวกคุณโยมถูกทุกทานเชิญโปรยวานท่านของนะสิเป็นเงินหรือทองให้แต่งทานวันนี้นะขอให้มีบุญล้นกุศลนำแนมทานนะขอให้ เป็นสะพานสำเภาทองไตเต่าพาเจ้าขึ้นสู่สวรรค์นะพระเวทธรรมท่านสร้างมงคลตัวประเสริฐนะเกิดไปในชาติหน้า นะให้สมดัง ให้สมดัง นะ ดัง มา โน โอ้ ย โอ้ยเดิม เอาเมื่อบาทเมื่อเมืองของเจ้าซาพ่อใหญ่พามเอ้ยบาทนี่
โดยพระพุทธเจ้าข้าขอบพระคุณที่พระองค์พระราชทานสร้างให้แก่ผู้ข้าชาวเมืองกะลึงทั้งแปดหมู่แปดคน บัดนี้ผู้ข้าขอสิลาละเด้อลาละเด้อไม่ออกเด้อชาวเมืองศรีพี่สันติสุขเลย เมื่อได้บาทนี้ บ่ได้ได้สร้างแก้วสร้างแก้วกะสิเล่าขึ้นเมื่อเจ้าผู้เรื่องใบหวานใบหวานสิเต้าขึ้นเมื่อบ้านต่างต่างลางต่างลางสิขึ้นบ้านขึ้นยัง ขึ้นยังเมืองกะลึงบ่แลงสิท่าแป้งแอวสาวาแล้วเจ้าแล้วเจ้าผู้โอบวชพระเสไสกะสิขึ้นละไปสิเต้าขึ้นเมื่อบ้าน นี่ พอแต่ว่ามันได้ปัจจัยตัวขนาดมันก็บังอาจโอใจหาว่านั้น นะไปบ่ทานวิบานพระลานหลวงความเขตเหตุว่ามันได้สร้างใจหาว่าซึมโสมนะพามก็ขึ้นที่สร้างในอ่านโค้งจังว่าโตตรงลงตรงลงฝนตกลงห้ำบวงพวงเจ้าเมืองขี้ขาหาว่าว่าลางมา สีพี่ให้คอยอยู่ดีเยอะ โอ้ยเจ้าผู้ตูรู้บัวดอกตาลภายสารสร้างสียังเดินนะสร้างกันยามยามเยินนะ งาเป็นสีเนินเนินบันไทยเป็นสีลำลำนกขาบานงามงามมาลงไหวตะลิงสาร นะออมดอกจานน้อแก้มดอกคันเข่าสองคนเฮาสิได้ห่างฉันสิได้ขึ้นชีสางสิลา แล้วคอยอยู่ดี ดอกปีไก่โกกล้วยบาปีพวยสิไก่ลาบแก้วปากแก้วสิไก่ลาบก้อย ไปจ่อยซองบ่เห็นนะเกินโคกหนึ่งเห็นแต่ต่อไตแขนขึ้นโคกสองเห็นแต่แตนไตหอยเป็นย้อยย้อยเป็นสอสอขึ้นโคกสามเห็นแต่แสงบากคอเกลือสีจำกะบ่มี นะเกินโคกสี่เห็นแต่แมงอีอยู่ต้นมักว่าเกินโคกห้าเห็นแต่ชะนีมันให้อยู่ปลายโบง เกินโคกหกเห็นได้เห็ดกระดังสังสัมบกำกา เกินโคกเกตเห็นแต่ จักกะจันปั๊มต้นแต่ลงน้ำแบกแต่หอย เกินโคเก่า ลมบาสีวอยวอย เวียงเกินโคกเสียเป็นกระแตและหมูกวางโคกวางตัวกวาง พามเลืมบวงตาขี้ยางว่าอย่าเอาข้างตุยกุ้งขี้ยางขันต่างบวงมึงนี้ นะสวงบ่แดงนั้นก็เห็นหำฟานเกิดเป็นยมเป็นปวงมาเกิดเป็นสูงก็เห็นปัวไก่หน่อยเย็นจอยแม่นหาแกงสวงบ่แดงนั้นบอกว่า กากินบะขี้กำโตดำดำโตกำกำมา มีแต่เครื่องตึงเต้นใส่แต่เสียมนั่นละนา จันศิลา เลว โอยโย นีนันลนา สารทาง หลวง หิมพานต์หนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถา นิธิตา
อันดับต่อไปเป็นการทานขันมีสองร้อยเก้า สองร้อยเก้าพระคาถา จุดเทียนบูชากันทานขันเด้อโยมแม่หลังจากพระเวสสันดรได้ทำสัตตามหาทานเสร็จแล้วก็เป็นมือที่สองต้องขึ้นแจ้งเหตุแก่